สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MEET Land Pro กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค หลังจากหายไปหลายวันนะครับ วันนี้มาดูฟาร์มของเรากันหน่อยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะก็เล่นทุกวันนะครับ เก็บเหรียญ เอ็ม เอส ที ทุกวันนะ เลเวลขึ้นค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ตอนนี้นะครับ เลเวลฟาร์มอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ รอนี้ครับ รอเปิดอันนี้ครับ เลเวล สามสิบเก้า นะ ค่อนข้างที่จะขึ้นยากเหมือนกันนะครับ และจริงๆเนี่ย ถ้าลองไปอ่านใน White Paper เนี่ย ตอนนี้มีการอัปเดตข้อมูลจากเดิมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค นะ อ่ะ ยังเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ การเข้า Family นะครับ ก็ยังรับเหมือนเดิมนะครับ นะ ยัง เอ่อ ยังรับเพิ่มอยู่นะครับ เหลืออีก หก ที่นะครับ ก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ Family ของเราก็ Active กันตลอดเวลานะครับ มีการส่งของให้กันตลอดนะ เนี่ยครับ ลองดูครับ ก็มีการส่งของให้กันตลอด ใครขอมาถ้ามันไม่ยากมากมายนักนะครับ ก็จะส่งให้กันได้นะครับ ก็ส่งกันตลอดทั้งวันนะครับ เข้ามาดูได้เนาะ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็สร้างไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ลงน้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็เอาไว้ผลิตของอย่างอื่นได้อีกนะครับ เป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญครับ นมครับ ขาดไม่ได้เลยนะ แล้วก็ใช้เยอะมากด้วยนะ นมอ่ะนะครับ เพราะว่านมมันไปแปลงเป็นอย่างอื่นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บนมนิดนึงก่อน ไอ้ที่แตกๆนี่คือหมายถึงว่า เก็บได้แค่ขวดเดียวนะ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าไม่แตกนะครับ มันจะเก็บได้ขวดละ เอ่อ มันจะ มันจะเก็บได้ช่องละ สองขวดนะครับ ถ้าเป็นขวดเต็มๆอ่ะ มันจะเท่ากับ สองขวดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวขวดที่มันแตกๆเนี่ย มันจะได้แค่ขวดเดียวนะ ก็เกมก็ค่อนข้างออกแบบมาดีนะ คือไม่ใช่ว่าโหคนมาขโมยทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ แล้วเราจะไม่มีของใช้เลย ไม่มีวัตถุดิบเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ ก็ขโมยไปก็ยังเหลือครึ่งหนึ่งก็ยังดี ไอ้ที่มันเป็นขวดแตกๆอ่ะนั่นครับ อันนั้นก็คือคนเข้ามาขโมยของเราเนาะ เกมนี้ก็สนุกดีครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ ชอบมากที่สุดเกมหนึ่งเลยดีกว่า เกมนี้นะครับ แล้วก็ทำเงินได้ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวตั้งแต่วันแรกที่เปิดมานะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะ จนตอนนี้นะครับ เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ ก็เปิดมา ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วอะนะครับ ก็ถือว่า เป็นเกมที่ ยังเปิดต่อเนื่องอยู่ แล้วก็ทำเงินได้อย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเนาะ มีข่าวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ในแต่ละช่วงนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ส่งผลกระทบเท่าไหร่นะ ก็จะมีช่วงราคาเหรียญตกบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าด้วยตัวเกมเนี่ย เป็นเกมที่น่าเล่นสวยงาม แล้วก็มีการอัปเดตตลอด แล้วก็ community ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง นะครับ ในส่วนของ เอ่อ คนญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Dev เองก็มีการติดต่อสื่อสารกับทางผู้เล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ ใน Discord นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ แล้วใครลองลองติดต่อใน Discord เนี่ยนะครับ จะรู้เลยว่าเขามีหลายส่วนงานเนาะ ฝ่ายของการตลาด ฝ่ายของผู้ เอ่อ ดูแล ผู้เล่น ดูแล เอ่อ แล้วก็เรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะแยกเป็นคนๆไป หรือว่าตัวเกมมีปัญหาอะไรเราเปิด ticket ไปนะครับ ก็จะมีคนคอยตอบเรา แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นเชิงเทคนิคมากเกินไป นะ ติดปัญหาเขาก็จะแท็กเพิ่มนะครับ จะแท็กคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้เรา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อ่า โอเค รู้สึกว่าบอลลูนจะเต็มแล้วนะครับ นะ ก็ใส่ไปเต็มแล้วล่ะนะครับ ก็เตรียม เตรียมปล่อยได้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ สายฟ้าเหลือ ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะ ปล่อยเลยแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างครับ นานๆจะปล่อยบอลลูนได้สักทีหนึ่งนะ เพราะว่าบอลลูนค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ อ่า เรียบร้อยครับผม ได้มาเต็มๆนะทีเดียว รู้เรื่อง นะ แล้วก็ได้กล่องมาด้วยนะครับ ได้กล่องมาเรียบร้อยครับ โอเค นะครับ กล่องก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ถ้าจะเปิดก็ ใช้เหรียญ เอ็ม เอส ที นะ แต่ไม่ค่อยอยากเปิดนะ เปิดแล้วก็ได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ เอ่อ มีเรื่องของการอัปเดต status เข้ามานิดนึงนะ status หรือที่เรียกว่า Attribute นั่นแหละนะครับ ก็คือในส่วนของตรงนี้เนาะ นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ค่านะครับ ก็คือ ค่า profit นะครับ ค่า luck ค่า wisdom แล้วก็ค่า hunger แล้วก็สุดท้ายครับ ค่า speed นะครับ หลายคนก็รู้อยู่แล้วเนาะคร่าวๆก็คือในเรื่องของ Profit นะครับ จะทำให้เราได้ เอ็ม เอส ที มากขึ้นนะครับ ส่วนค่า luck นะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับกล่องตรงนี้นะครับ โทษที รับกล่องตรงหน้าเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิน สิบสอง นะ ถ้ามีค่า luck เกิน สิบสอง ก็จะมีโอกาสได้กล่องนะครับ ในการที่เราที่เราทำภารกิจเสร็จนะครับ แล้วก็ค่าถัดไปครับ Wisdom Wisdom เนี่ยจะช่วยในเรื่องของเอ่อค่า Repair เนาะ ที่เป็นส่วนของค่า Restore เนี่ยจะลดช้าลงนะครับ และที่สำคัญก็คือในอนาคตนะครับ เราจะมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือเหรียญ เอ็ม เอ็ม ที ครับ เหรียญนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเหรียญหลักของเกมแหละนะครับ ก็คือเหรียญตัวนี้นะ ตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตเข้ามา แต่ว่าอีกไม่นานนะ อีกไม่นานจะมีเหรียญนี้เข้ามา และถ้าเกิดว่าเราอัพค่า Wisdom เยอะๆนะครับ ก็จะทำให้เราได้ เอ็ม เอ็ม ที เนี่ย เหรียญ เอ็ม เอ็ม ที เนี่ย เยอะตามไปด้วยนะครับ ส่วนค่า Hunger นะครับ ก็เป็นค่าที่ทำให้เราเอ่อเหมือนซ่อมแซมช้าลงนะ แต่เป็นซ่อมแซมในส่วนของ Repair เนาะ ตรงนี้นะครับ สุดท้ายครับก็เป็นค่า Speed ค่า Speed เนี่ยนะครับ จะมีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยได้ได้ Double เยอะขึ้นนะครับ เนาะ Double คือหมายถึงยังไง ก็สมมติว่าปกตินะครับ ถ้าค่า Status ธรรมดาเนี่ย เวลาที่เราเสร็จภารกิจต่างๆเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่าภารกิจเป็น Businessman ละกันนะครับ ถ้าโดยปกตินะครับ เราก็จะได้แค่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็คือตัวนี้จะ burn ไป ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอโอกาสที่เป็น double นะครับ ก็จะคูณสองไปเลย ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดแปด คือตรงนี้จะถูก burn ไป ศูนย์จุดแปด เลยนะครับ แล้วก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ สมมติว่าปกติเป็น ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมครับ แล้วพอ burn ศูนย์จุดแปด มันก็คือ สอง เท่าเนาะ เวลาเราได้เหรียญเราก็จะได้เหรียญ สอง เท่าไปด้วยนะครับ เนาะ อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ แต่คราวนี้ค่าที่ควรจะอัพ อ่า มันก็มี มีสูตรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือให้เรามาดูใน white paper ตรงนี้นะครับ และเข้าไปในส่วนของ น่าจะเป็น Farmer เนาะถ้าจำไม่ผิด อ่ะ ใช่ครับ ในส่วนของ Farmer นะ Farmer Citizen นะครับ Attribute นะครับ เห็นไหมครับว่า เอ่อ เห็นไหมจะจะโชว์อยู่ด้วยกันอยู่ ห้า ส่วนนะครับ ห้า ค่านะครับ ค่าแรกก็คือค่า profit ก็บอกไปแล้วเนาะ มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับได้ เอ็ม เอส ที เยอะนะครับ ยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งได้ เอ็ม เอส ที เยอะ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียเนาะ ก็คือพอยิ่งได้เยอะเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราต้องซ่อมไวนะครับ ก็คือต้องทำ repair ไวหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็แก้ได้นะ ด้วยการอัพค่าต่างๆนะครับ ค่า luck นะครับทำให้ได้ได้กล่องนะครับ ตั้งแต่ สิบสอง หน่วยขึ้นไปนะครับ จะทำให้เราได้กล่องนะ ให้เรามีโอกาสได้กล่องนะครับ ค่า wisdom นะครับ ก็จะลดเรื่องของค่า O หรือพูดง่ายๆคือค่าค่าเมื่อกี้แหละค่า restore เนี่ยนะครับทำให้เราลดช้าลงนะครับทำให้เราเสียเงินในการที่จะไปซื้อ wisdom gem เนี่ยนะครับ เพราะตัวนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ เพราะว่า wisdom gem มีราคาสูงใช้ได้เลยนะ ในตลาดนะครับ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้พอสมควรเลยนะครับ ถัดไปก็เป็นเรื่องของการ earn เอ็ม เอ็ม ที ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ในอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังเนาะ เหรียญยังไม่เข้ามา อันถัดไปก็คือค่า hunger นะครับ จะมีผลต่อค่า repair เนาะนะครับ ยิ่งอ๋อและที่สำคัญคือในเรื่องของ profit มันจะมีผลด้วย ก็คือถ้าสมมติว่าไอ้ค่า repair เนี่ยนะครับ ถ้ามันมีค่าต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ profit เนี่ยมันจะเหลือแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงค่า repair เนี่ยมันเหลือแค่ ยี่สิบ นะ พวกค่า profit เนี่ยหรือหรือที่เราจะ earn อะไรต่างๆได้เนี่ยมันจะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะนะครับ โอเค เพราะนั้นถึงจะต้องซ่อมแซมอยู่เสมอนะครับ ซ่อมแซมตรงนี้ก็ใช้ เอ็ม เอส ที นั่นแหละนะครับ ถัดไปเป็นค่า speed นะครับค่า speed เนี่ยอย่างที่บอกคือมันจะทำให้เรามีโอกาสได้ double ในการ burn สายฟ้ามากยิ่งขึ้นเนาะ แต่เขาก็มีสูตรนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเราจะต้องทำให้ได้ ยี่สิบสี่ point ก็คืออัพค่า attribute ของค่า speed นี่แหละ ให้ได้ ยี่สิบสี่ point นะครับ มันจะได้ double แต่ว่าเดี๋ยวพออัปเดตเวอร์ชันใหม่ จริงๆ เข้าใจว่าอัปเดตไปแล้วนะครับ เวอร์ชันใหม่เนี่ยจะใช้เพียงแค่ สิบเจ็ด หน่วยเท่านั้นเองนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะ คราวนี้ ในส่วนของตรงนี้เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะสมมุติว่าอันเนี้ยนะเขาจะบอกว่าถ้าสองเนี่ยนะครับมันก็คือ สิบเจ็ด เนาะสามก็คือต้องอัพถึง สามสิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ดูจากตารางตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะเร็วหน่อยนะครับ เล่นเกมจบไวหน่อย หรือมีหลายตัวค่าสายฟ้าเยอะมากนะครับ ทำให้เราเล่นต่อวันเนี่ยมันไม่ไหวใช่ไหมครับ วิธีการง่ายๆคืออัพค่า speed นั่นแหละนะครับ อัพเท่าไหร่ให้มาดูค่าพวกนี้ครับ ให้มาดูหน้านี้ทั้งหมดครับ ว่าเราควรอัพเท่าไหร่เนาะ โอเค ในส่วนของเลเวลนะครับ เดิมเนี่ยนะ เราจะอัพได้เพียงแค่เลเวลสามสิบเนาะ แต่ตอนนี้นะครับค่า max level ของตัวละครของเรานะครับ ขยับไปที่ สามสิบแปด แล้วนะนะครับ แล้วก็ค่า attribute ต่างๆ คือหรือ point ต่างๆ ที่เราจะได้เนี่ย มันแตกต่างจากเดิมนะ คือเมื่อก่อนเนี่ย common เนี่ย ทุกๆ level ในการอัพนะครับ ระดับ common จะได้ สี่ point หรือ สี่ หน่วยนั่นแหละนะครับ เอามาอัพ แต่ uncommon จะได้ หก rare จะได้ แปด epic จะได้ สิบ แล้วก็ legendary จะได้ สิบสอง นะครับ ทุกๆ level ทุกๆ หนึ่ง level จะได้ point ตามนี้ คราวนี้ครับ อันใหม่ครับ อันนี้อันเก่าตัดออกไปแล้วนะ อันใหม่จะใช้วิธีการแบบจะเรียกว่าขั้นบันไดก็ไม่เชิงเนาะ ก็คือเลเวลศูนย์ถึงแปดละกัน อ่ะศูนย์ถึงน้อยกว่าแปดละกันเนาะ ก็คือเลเวลเจ็ดนั่นแหละ ศูนย์ถึงเลเวลเจ็ดละกันนะครับ ระดับ Common จะได้ สาม หน่วย ระดับ Uncommon ได้ สี่ หน่วย ระดับ Rare ได้ หก หน่วย โอ้โห ได้เยอะเลยนะ ระดับ Epic ได้ เจ็ด ระดับ Legendary ได้ เก้า นะครับ แต่ตั้งแต่เลเวลแปดจนถึงเลเวลสิบเจ็ดนะครับ จนถึงเลเวลสิบเจ็ด ระดับ Common จะได้เพิ่มขึ้นมาจาก สาม หน่วยเนาะ เป็น สี่ หน่วยแทนต่อเลเวลนะครับ Uncommon จะได้ หก หน่วย ระดับ Rare จะได้ แปด หน่วย ระดับ Epic จะได้ สิบ แล้วก็ระดับ Legendary ได้ สิบสอง ถัดไปครับ ตั้งแต่เลเวลสิบแปด ขึ้นไปเนาะนะครับ จริงๆ เอ่อ เดี๋ยวนะ ความหมายจริงๆ ควรจะต้องเขียนเป็นฝั่งนี้หรือเปล่า เลเวลมากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด หรือเปล่าครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่ สิบแปด ขึ้นไปเนาะ ระดับ Common นะครับ จะได้ ห้า หน่วยนะครับ ระดับ Uncommon ได้ แปด หน่วย ระดับ Rare ได้ สิบ ระดับ Epic ได้ สิบสาม แล้วก็ระดับ Legendary ได้ สิบห้า นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ เนาะ ในเรื่องของค่า Attribute อันใหม่เนาะ โอเค อ่ะ กลับมาอยู่ในเกมของเรากันต่อเนาะ เมื่อกี้เป็นโหมดแบบจริงจังทฤษฎีไปหน่อยนะ อันนี้มาสู่ในเกมของเราละกันนะครับ อ่ะ เก็บไข่ก่อนครับ เก็บ อันนี้เก็บแตงโมกับเก็บองุ่นเนาะ ตัวนี้ค่าตัวนี้จะแรนดอมนะ บางครั้งก็ได้ เจ็ด ลูกกับ สี่ นะ ก็คือหมายถึงแตงโม เจ็ด องุ่น สี่ หรือบางครั้งก็ หก หก อะไรอย่างงี้ก็มีแล้วแต่นะครับ อันนี้เรารอตรงนี้นะ เราลอง fishing ตรงนี้นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็น เป็น เป็นฟีเจอร์แบบไหนนะอ่ะ เราเก็บแตงโมมาได้แล้ว เราก็มาทำเป็น water lemon juice นะครับ โอเค ทำอะไรต่อดี พยายามเก็บสะสมของเพื่ออัปเดตคลังด้วยเนี่ย เพราะว่าคลังสินค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ คือมันจะทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น แล้วก็อะไรบางอย่างนะครับ ที่อย่างเช่นพวกอย่างเงี้ยนะครับ อัพตะกร้าเนี่ยนะครับ ก็ควรอัพนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยทำ จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ จะทำให้เราเล่นได้ เล่นได้ง่ายขึ้น เล่นได้ไวขึ้นนะครับ ผลิตของได้เยอะขึ้นเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาเล่นทั้งวันนะครับ เราเข้ามาเล่นเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เกมมันดำเนินต่อไปของมันเองเนาะ ของต่างๆก็ผลิตไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าเกมมาอีกทีนึงนะครับ อาจจะทำไว้ช่วงเช้า แล้วเข้าเกมมาอีกทีนึงช่วงเย็น พอช่วงเย็นเราก็มาเก็บของแบบเนี้ยเนาะ พอเก็บของไปเราก็ทำใหม่ แล้วก็ดึกๆแล้วก็มาเก็บอีกทีนึง เห็นไหมครับว่าเกมมันก็คือเล่นแบบเนี้ยนะครับ เล่นเป็นช่วงเป็นช่วงไป เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งที่เข้ามาผลิตบางครั้งเราก็ควรจะต้องขยายเพื่อจะได้ผลิตได้เยอะๆไง เวลาเก็บจะได้เก็บได้เยอะๆเหมือนกันเนาะ โอเค ถามว่าจำเป็นต้องขยายทั้งหมดไหม จริงๆไม่จำเป็นนะ เอาหลักๆแล้วกันนะครับ เอาที่เราใช้บ่อยๆ อย่างเงี้ย อย่างวัวเนี่ยก็ควรอัพเนาะนะครับ มันทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็อะไรอีกอะ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างโรงนมเนี่ยหรือ Dairy Factory เนี่ย อันเนี้ยก็ควรนะ ก็ควรอัพเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบางครั้งมันผลิตไม่ทันนะ อย่างครีมเนี่ยก็ใช้เยอะ บางครั้งก็ผลิตไม่ทันนะครับ โอเค ไปอันไหนต่อ เบอร์เกอร์ไหม แฮมเบอร์เกอร์ โอเค ผลิตไปครับ แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ก็จะใช้ตัวขนมปังก้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวแฮมนะครับ โอเค อันนี้เป็นร้านเค้กโอเว่นนะครับ เราผลิตอะไรนี้ผลิตมัฟฟินดีกว่านะ มัฟฟินก็บางครั้งก็มีคนขอ ส่วนใหญ่ที่ผลิตเนี่ยนะ ใช้เองบ้างแล้วก็ ครึ่งนึงอ่ะใช้เองนะ อีกครึ่งนึงส่งให้เพื่อนนะ เพราะว่าเราส่งให้เพื่อนเราก็จะได้ได้ เอ็ม เอส ที ด้วยเนาะ เออ เกมก็เป็นเกมแบบแนวช่วยเหลือกันนะครับ ขโมยกันบ้าง ช่วยเหลือกันบ้าง ก็แล้วแต่อารมณ์ อันนี้ร้านพายโอเว่นนะครับ เออ เชื่อไหมครับว่าหลังๆเนี่ยปรากฏว่าใช้ไอ้บลูเบอร์รี่ใช่ไหม เอ้ย แคนเบอร์รี่เยอะ ใช้แคนเบอร์รี่เยอะนะครับ เพราะว่าอย่างผลิตอย่างร้านของพายโอเว่นก็ใช้เนาะ อันเนี้ย แล้วก็เอ่อร้านนี้ร้านบิสกิตเนี่ยใช้หมดเลยครับ ใช้แคนเบอร์รี่หมดเลย เพราะฉะนั้นแคนเบอร์รี่ก็เลยสำคัญแล้วก็ผลิตนานด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวปลูกแคนเบอร์รี่หน่อย นี่นะแคนเบอร์รี่ผลิตใช้เวลาทั้ง เอ่อ ทั้งหมดปลูกจนเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงนะ <laughs> นานมากเลย ครึ่งวันน่ะ ร้านนี้นานกว่า อันนี้ เอ่อ อันนี้ อันนี้กะหล่ำหรือเปล่าครับ ถ้าแปลไม่ผิดน่าจะเป็นกะหล่ำหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็ผลิตนานกว่า สิบห้า ชั่วโมง อาเลมอนมั่งนะครับ แล้วก็ tomato นะครับ มะเขือเทศ โอเค มีอะไรอีกไหมเอ่ย ผลิตอะไรอีก egg tart ก็ egg tart บางครั้งก็ ก็ขอนะ มีคนขอแล้วแต่ขอที่หนึ่งใช้เยอะมะ คือบางครั้งขอ สี่อัน ห้า อันอย่างเงี้ยนะ บางครั้งเราผลิตไว้ สี่ อันพอดีอย่างเงี้ย ก็แบบเสียดายเผื่อว่าเราต้องใช้เองเนาะ โอเค อันนี้ของผมก็เปิดหมดแล้วเนาะ Businessman Businessman เนี่ยนะครับ ก็เปิดหมดละตั้งแต่มีการอัปเดตสิ่งปลูกสร้างเข้ามาใหม่เนี่ย มันทำให้เกมน่าเล่นมากขึ้น สนุกมากขึ้น และจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยตัวเกมของเขาเองเนี่ย มันมีความสวยงามอยู่แล้วเนาะ ตัว เอ ไอ อะไรต่างๆที่เดินอยู่มันก็น่ารักดีอะนะครับ คือดูเป็นเกมที่เล่นแล้วเพลินนะ อืม ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเกม เอ็น เอฟ ที ด้วย แล้วก็ทำเงินได้ขนาดเนี้ย แต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งคือ ในเรื่องของการโปรโมทเนี่ย โปรโมทเกมเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยเนาะเกมเนี้ยนะครับ คนเล่นค่อนข้างน้อยนะ เออเห็นคลิปก่อนนะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ ถามมาว่าตัว Mini Farmer นะครับ ก็คือ ตัว เดี๋ยวนะ ในตลาดดีกว่า ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ กับตัว Farmer ธรรมดาเนี่ยนะครับ แตกต่างกันไหม หรือแตกต่างกันเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตัว Mini Farmer อ่ะ อันแรกก่อนเลย รูปลักษณ์ก่อน ถ้าเป็น Farmer เนี่ยนะครับ ถ้าเป็น Farmer นะ ปกติอย่างเงี้ยนะครับ รูปร่างหน้าตาจะไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ จะมีการแรนดอมหน้าตานะครับ บางครั้งหน้าตาคล้ายกันแต่ว่าสีผิวแตกต่างกันก็มีนะครับ ทรงผมแตกต่างกันหรือว่าอาจจะมีลวดลายเพิ่มขึ้นเป็นต้นนะครับ แต่ Mini Farmer นะครับ จะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ยังคงเป็น เอ็น เอฟ ที อยู่นะ ทั้ง Farmer และ Mini Farmer เป็น เอ็น เอฟ ที ทั้งคู่ ซึ่งจะต่างกับตัวฟรี เกมนี้สามารถเล่นฟรีได้นะครับ เล่นแบบเพลินๆได้เลย แต่จะไม่สามารถเออเหรียญได้ คือจริงๆอ่ะเออเหรียญได้ครับ แต่ว่ามันน้อยมากเลย น้อยแบบน้อยมากๆเลยนะครับ จึงไม่อยากจะเรียกว่าเอิร์นได้นะครับ แต่จริงๆผมเคยทำคลิปไว้นะครับ ว่าสายฟรีสามารถเล่นได้นะ ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ แต่มันได้น้อยจริงๆนะนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปก่อนนิดนึงแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่มาไม่ทันเนาะ คืออย่างที่บอกคือเกมเนี้ยเปิดมานานแล้ว ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ เดิมอะครับ เขาจะมีเฉพาะตัว Farmer ตรงเนี้ยนะครับ พวกนี้แหละที่หน้าตาไม่เหมือนกันพวกเนี้ยขายอยู่ ซึ่งณตอนนั้นขายแพงมาก คือตัวหนึ่งหลักหมื่นอะเอาง่ายๆนะครับ ตัวหนึ่งหลักหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่ากระแสของเกมมันไม่ดีเหมือนเหมือนสมัยก่อนเนาะ คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเมื่อสัก สองสาม ปีก่อนนะครับ เกม เอ็น เอฟ ที เนี่ย ที่เวลาเราลงทุนจะซื้อตัว เอ็น เอฟ ที สักตัวหนึ่งอะนะครับ ราคาหลักหมื่นนี่ถือว่าไม่ได้แพงเท่าไหร่เนาะ บางตัวก็ สองหมื่น สามหมื่น ก็มีนะครับ แต่ว่าพอเกมเนี้ย พอ พอกระแสเกมนี้มันมาเนี่ย มันเป็นช่วงที่ดาวแล้วนะครับ เพราะนั้นจะลงทุนซื้อตัว เอ็น เอฟ ที สักตัวหนึ่งของเกมนี้มันก็เลยดูแพง พอมันแพงเนี่ย ก็เลยมีเสียงบ่นแล้วก็ความต้องการของผู้เล่นที่อยากจะเข้ามาเอิร์น อยากจะเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ พอมีกระแสที่เรียกร้องมากๆ ทาง Dev เองก็ตัดสินใจนะครับทำตัว Mini Farmer ขึ้นมา เป็นราคาที่ย่อมเยาวมากขึ้น แต่ว่ามันจะต้องมีความแตกต่างกันสิเนาะนะครับ จากตัว Farmer ธรรมดานะครับ เพราะนั้นเขาก็เลยให้หน้าตาของตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ย หน้าตาเหมือนกันหมดเลย ทุกอัน ต่างกันแค่สีพื้น สีพื้นด้านหลังจะบ่งบอกระดับนะครับของตัว Farmer นั้นๆ ถ้าสีเทาก็จะเป็น Common สีเขียวก็จะเป็น Uncommon ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับอ่ะแล้วลืมพูดอยู่อย่างหนึ่งว่า และความแตกต่างในเรื่องของการเอิร์นแตกต่างกันขนาดไหนมากน้อยขนาดไหน โดยประมาณนะครับ อาจจะไม่ตรงนะ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับหลายตัวหลายปัจจัย ขึ้นอยู่กับค่า เอ่อ ขึ้นอยู่กับการอัพค่า Attribute ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยตัวตลาดเองเนี่ยบ่งบอก บ่งบอกตัว บ่งบอก เอ่อ การเอิร์นได้อยู่แล้วนะครับ ลองสังเกตดูก็ได้นะครับ ราคา Mini Farmer ตัวที่ถูกที่สุดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่ Farmer ราคาถูกที่สุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ต่างกันประมาณกี่เท่าครับ ประมาณ ห้า เท่า เพราะฉะนั้น earn จริงๆอะนะครับ ก็จะต่างกันประมาณ สี่ถึงห้า เท่า โดยประมาณนะ ขึ้นอยู่กับค่า เอ่อ ขึ้นอยู่กับค่า attribute ด้วย ขึ้นอยู่กับค่า profit อะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็ประมาณอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เท่า เอาเป็นกลมๆแล้วกันนะครับ ก็คือประมาณ ห้า เท่าแล้วกัน เพราะนั้นราคามันจึงต่างกันประมาณ ห้า เท่า การเอิร์นก็จะต่างกันประมาณ ห้า เท่าเช่นเดียวกันเนาะ และถ้าถามว่าเชียร์ตัวไหนนะครับ ดีที่สุด จริงๆก็อยากเชียร์ตัว Farmer ไปเลยนะครับ ตัว Farmer ไปเลย ที่สำคัญคือตัว Farmer เนี่ยนะครับ เวลาเราเราซื้อมาเนาะ หน้าตามันก็จะไม่ซ้ำกับคนอื่นด้วยนะครับ และก็ขายง่ายกว่าด้วยนะ เวลาเราตั้งขายเนี่ย คือคนจะนิยมซื้อตัว เอ่อ ซื้อตัว Farmer ตัวธรรมดาเนี่ยนะครับ มากกว่าตัวมินิ และนอกจากตัวนี้เนี่ย มันก็มีเรื่องของ เอ่อ การได้ การได้มาซึ่งสายฟ้าตัวนี้แหละ มันจะมีสูตรคำนวณอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นตัว farmer ปกติเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับ จะได้เปรียบกว่าตัว mini farmer เนาะโอเค และที่สำคัญคือทุกวันนี้เนี่ยนะครับได้ เอ็ม เอส ที คือจะเรียกว่าได้ เอ็ม เอส ที เท่าเดิม แต่ว่ามูลค่าของ เอ็ม เอส ที มันมันลดลงเนาะ เพราะนั้นถ้าเราเล่นตัว farmer เนี่ย เวลาที่เราเสียไปในการเล่นเกมเนี่ย มันจะไม่คุ้มนะครับกับการที่ได้มา เอ็ม เอส ที นะครับ เล่นตัว farmer ดีกว่านะ อันนี้เชียร์ โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน เอ้ย วันนี้รู้สึกหลักการเยอะเหมือนกันนะ กะว่าจะเข้ามาเล่นๆให้ดูเฉยๆนะ โอเค แต่เกมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆนะ มันก็แบบเล่นอย่างเงี้ย แล้วก็เน้นการส่งของให้เพื่อนนะครับ ให้ใน Family ให้ใน World อะไรเงี้ยนะครับ ที่เหลือเราก็ผลิตนะครับ ผลิตไปเนาะ ก็เกมมันประมาณนี้แหละครับ เล่นไปก็เพลิน แล้วก็ดู เอ ไอ เดินเล่นไปนะครับ ก็น่ารักดีนะ โอเค งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับ พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึงละกันนะครับผม โอเคครับ งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ